รีวิวรถฮีโน่หัวลากโฉมใหม่ Euro5 กันนะคะ ซึ่งสำหรับ EP 1 นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกกันค่ะ เริ่มที่หัวเก๋งนะคะ โดยรูปทรงหัวเก๋งเนี่ยออกแบบตามหลักพลศาสตร์อากาศนะคะ มีความโค้งมนมากกว่า แล้วก็ต้านอากาศน้อยกว่าค่ะ ถัดมาจะเป็นหมวกลู่ลมแล้วก็กันชนแบบใหม่นะคะ ที่ทาง TRD นะคะช่วยในการออกแบบด้วยนะคะ ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศที่ตัวถังและก็ล้อนะคะ แถมยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง 4-5%ค่ะ กระจังหน้าใหม่แบบโครเมียมนะคะ ดูดีล้ำสมัยได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีช่องอากาศที่ใหญ่ขึ้น ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีค่ะ ส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ที่หลายๆคนสงสัยนั่นเองนะคะ ซึ่งกระจกมองข้างและกระจกมองหลังของเรานะคะ ให้มาถึง 6 บานด้วยกันนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยเป็นกระจกแบบ EC นั่นเองนะคะ โดยเขาเพิ่มกระจกมองด้านขวามาให้ 1 บาน แล้วก็กระจกมองใต้ประตู 1 บานมาให้ด้วยค่ะ และหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ออกแบบมาเป็นแบบดิจิตอล2 จอนั่นเองค่ะ ยกเว้นความเร็วแล้วก็รอบเครื่องนะคะ สามารถโชว์ข้อมูลได้ชัดเจนแล้วก็มองเห็นง่ายค่ะ ส่วน EP 2 นะคะ จะเป็นในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่างต่างๆนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เราติดตามชมกันได้เลยค่ะ